ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลากาพีพี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่วี นะคะ เจ้าตัวนี้ชมปี สิบแปด นะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาไปเลยค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยนะคะ คุณภาพเกรด เอ เลยค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งาน ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ อยู่จังหวัดกทม พี่ๆแวะเข้ามาเมืองรถจริงกันได้นะคะ เดี๋ยวแคทพาไปชมรายละเอียดนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ได้ Fortuner ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษนะคะพ่อแม่พี่น้องซื้อมื้อนี้นะคะลดไปเลยนะคะ หกหมื่น เพราะว่าราคาตั้งขายเริ่มแรกนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเอาไปเลย นะคะมื้อนี้ส่วนลด หกหมื่น กว่าบาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยๆสียอดนิยมสีเบสิกนะคะ ด้านหน้าค่ะสภาพสวยเลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะ กระจังหน้านะคะลูกค้าโครเมียมสภาพสวยๆเลยช่องลมนะคะบ่แตกบ่หักค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะหลอดไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ฝากระโปรงนะคะเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะ สวยชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องสีสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปมึงในส่วนของล้อแม็กนะคะลูกค้า นี่แม็กนะคะเป็นแม็ก two-tone ตัดเงานะคะแม็กที่สวยได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด อย่างปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะเดิมๆค่ะตัวโช้คนะคะระวังหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไข บันไดข้างค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเนาะ นี่เลยค่ะ กระจกทุกบานนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่เปิดเนาะก็เป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ สวยๆเงาๆงามๆนะคะ เดี๋ยวแคทพาไปเมืองภายในค่ะพ่อแม่พี่น้อง ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาซื้อรถกับเซลแคทเบอร์นี้นะคะ ส่วนลดตั้งหกหมื่นค่ะพ่อแม่พี่น้องฝ่าวมาเลยนะคะค่ะ เบาะสวยๆค่ะ การเดินด้ายตะเข็บต่างๆนะคะลูกค้าบ่มีขาดบ่มีชำรุดค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่ม push start นะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ นี่นะคะหนาเรือนไม้นะคะ สวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้า Fortuner นะคะ สวยจัดนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะลูกค้าขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่ง ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบกิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ รถปี สิบแปด ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลถือว่าหน่อยนะคะลูกค้าซึ่งเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วนะคะ อยู่ในค่าเฉลี่ยของมาตรฐานบริษัทนะคะลูกค้า พวงมาลัยนะคะสวยๆค่ะ รับสายวางสายนะคะรถเสียงต่างๆได้ที่พวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้อง คอนโซลนะคะ สภาพสวยๆค่ะ แอร์เย็นเนาะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะนั่งอยู่ข้างใน แกะนะคะ นี่สามารถเปิดได้นะคะลูกค้านี่นะคะบ่แตกบ่หักบ่ชำรุดนะคะลูกค้า พี่ๆเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะลูกค้า นี่ กล้องคมชัดนะคะพ่อแม่พี่น้องระบบไฟหรือว่ากล้องนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ หน้าจอสวยๆนะคะลูกค้านี่นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะแล้วก็ไล่ไหมเนาะสวยๆแบบนี้ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะสองแก้วค่ะไล่ไหมค่ะ สภาพสวยจัดนะคะลูกค้าเกียร์สวยนะคะ เกียร์ออโต้คันบันไดสวยๆแบบนี้ค่ะ เกะสามารถเปิดได้นะคะ นี่ค่ะ ที่บังแดดค่ะ สภาพสวยๆนะคะ แกด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้ปกตินะคะ ลูกค้า ซึ่งตัวนี้นะคะ สวยจัดนะคะแล้วก็ราคานะคะ พิเศษแปดแสน กว่าบาทเองนะคะแปดแสนเก้าหมื่นกว่าพันบาทนะคะลูกค้านี่ค่ะ รถสวยนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีตำหนิในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะบ่ต้องห่วงค่ะ รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโทรหาแคทได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แผงประตูนะคะลูกค้าสภาพ สวยๆเลยค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ภายในสวยนะคะและที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องซื้อมื้อนี้นะคะ ได้ราคาพิเศษ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยคุณภาพเกรดเอแถมขับฟรีไปอีกค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ ไปผ่อนอีกที่นะคะ ปี หกเจ็ด เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง Fortuner นะคะ ราคาพิเศษนะคะ โปรโมชั่นสำหรับพี่ๆเครดิตดีอีกนะคะ เอาไปเลยค่ะไม่ต้องใส่เงินออกรถนะคะลูกค้าเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่เลยค่ะ ในส่วนของนะคะล้อแม็กข้างหลังเนาะกับสภาพสวยๆค่ะ เป็นแม็กทูโทนตัดเงานะคะ คัสซี่นะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะบ่มีการตัดเติมแต่งนะคะ หรือว่าหย่อมแมวใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะรถทุกคันนะคะผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะลูกค้าผ่านการตรวจสอบนะคะแล้วก็สามารถนะเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไฟท้ายสภาพสวยค่ะ ทุกอย่างนะคะเป็นโลโก้โครเมียมนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ สภาพสวยนะคะลูกค้า ด้านหลังนะคะ เปิดอัตโนอัตโนมัติเนาะระบบไฟฟ้าเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีถาดห้องมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะใส่สัมภาระสิ่งของนะคะ ไปตลาดนงตลาดนัดนะคะซื้อแกงซื้อหยังเนาะว่างตรงนี้นะคะ สไตล์ Fortuner นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ต้องการนะคะ บรรทุกของหรือว่าใส่ของนะคะ บ่ใส่เบาะข้างหลังค่ะ พับเบาะห้อยไว้เลยค่ะ รถนะสวย นะคะ และที่ที่สำคัญเลยนะคะ แอร์สามแถวค่ะ เพดานนะคะ สวยๆนะคะ เบาะสวยค่ะ ตึงตึงแน่นๆหนาๆค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งราคาพิเศษพร้อมนะคะลูกค้า ผู้ใดนะคะตัดสินใจช้านะคะ หรือว่าบ่จองนะคะบ่ได้เป็นเจ้าของแน่นอนค่ะบ่ได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ ไว้ใช้งานแน่นอนค่ะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่เนาะ สวยนะคะลูกค้าแผงประตูนะคะ สวยบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนส่ำนั้นนะคะบ่ว่าพี่ๆสิทำงานอาชีพใดนะคะค้าขายเกษตรกรรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะ สามารถซื้อรถกับเซลแคทได้ค่ะ หัวน็อตนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะคะบ่มีกันแกะกันไขรับกันนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆค่ะ พี่ๆบ่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเซลแคทได้ค่ะ พี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้เลยค่ะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ ลูกค้ามาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพา ลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮาก็มาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องค่ะ มาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเป็นเจ้า Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี ขับสองโฉมปี สิบแปด มาในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องฝากมาจัดเลยค่ะ ซึ่งได้ราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่นะคะลดราคาไป หกหมื่น กว่าบาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถป้ายแดง หรือว่ามองหารถสวยๆไว้ใช้งาน ติดต่อเขามาหาแคทกันก่อนนะคะลูกค้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวไปมึงเลยค่ะลูกค้าสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะรถทุกคันนะคะลูกค้าซื้อขายกับเซลแคทนะคะ สบายใจได้เลยรถสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะฝาครอบเครื่องนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักระบบไฟต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกติ ห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีการยกเครื่อง เปลี่ยนเครื่องนะคะลูกค้าการันตีวารันตีเลยค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ตกอ่าเครื่องเดิมนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าข้านสายนะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลให้ค่ะในส่วนของเหลวต่างๆนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่นะคะ ระบบไฟนะคะ ดูแลให้นะคะ มี warranty จากทางร้านนะคะ ลูกค้า สามสิบ วัน ลูกค้าออกรถไปนะคะ มีปัญหานะคะ ระบบเครื่องเกียร์เครื่องยนต์กลับมาซ่อมได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ ตรงนี้สบายใจได้เลย ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเพิ่นว่าหัวกะโหลกนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะสภาพสวยๆนะคะบ่มีนะคะสนงสนิมเกิดเนาะบ่มีสนิมนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้แผ่นเพจนะคะลูกค้าแสดงเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างครบๆสวยๆนะคะ หัวน็อตนะคะยึดฝากระโปรงนะคะบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานค่ะ รถทุกคันนะคะสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ เดิมๆสเปคโรงงานนะคะ พี่ๆพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจซื้อสดเนาะสามารถซื้อได้เลยค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะจ๊ะหัวน็อตสวยๆค่ะฝากระโปรงนะคะ เดิมค่ะ มีตาปั๊มโตโยต้านะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งาน ติดต่อเขามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้า add ไลน์เขามาได้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดเนาะตัดสินใจได้แล้วสามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทส่งพี่ๆไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เตรียมเอกสารไว้ซ้ำนั่นนะคะ ออกง่ายนะคะ อนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมงนะคะสำหรับพี่ๆเครดิตดีนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ